สวัสดีคลิปครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าละ เตรียมตัวจะปล่อยตู้เรา ตอนนี้ลากตัวที่ปิดท้ายครับมาใส่ นี่หางแดงหางเขียวนี่เป็นตู้เรือหมดเลยนะครับ นี่ตู้เราอยู่นี่ มาอยู่นี่ก็วันที่ 3ครับ นี่ตู้เรือหมดเลย ไอ้ ตู้ขอบเขียวนี่มาก่อนเรานะครับ ของมันมีหมดแล้วครับของมันจะอยู่นี่อยู่ในห้องเย็นนี่ห้องเย็นตัวนี้ แต่เผอิญว่าไอ้ตู้เรือ ไอ้ตู้เขียว2ตู้เนี่ย ได้ยินว่าเรือรีเลย์ครับ เรือรีเลย์ก็ยัง ต้องรอ เรือมาเข้าท่าเมื่อไหร่ถึงจะได้ไปเมื่อนั้นแต่ของก็ยังไม่ขึ้นครับของก็เก็บไว้ในห้องเย็น นี่ แต่ของเรานี่ตู้บก ตัวนี้ นี่มีของเรานี่ครับนี่ มีของเราตัวนี้เนาะตู้บก กับใบเหลืองนี่ใบหนึ่งสังเกตง่ายครับดูตู้จะยื่นออกจากท้ายหางมา เป็นตู้45ฟุตนะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็น่าจะมาปิดท้ายครับจะรอเปิดตู้ปิดท้าย ปล่อยวันนี้ครับไม่รู้ว่าปล่อยกี่โมงยังไม่แน่ใจ ลงนาเชียงหอมเหมือนเดิมครับลำไยก่อน <laughs> มาอยู่ท้ายตู้เปิดปิดท้ายพอดีกินข้าวอยู่ท้ายตู้ที่จะเปิดพอดี นี่ก็ดูครับ นี่เกษตรมาตรวจแล้วนะครับตรวจตั้งแต่วันแรกแล้ว เกษตรตรวจวันหนึ่ง ตรวจพืชวันหนึ่ง นี่คนงานก็กำลังเอาขึ้นครับปิดท้าย ปล่อยแน่ครับวันนี้แต่ไม่รู้ว่าจะปล่อยสัก กี่ทุ่ม อ๋อเป็นพาเลทอยู่ข้างในก็มีครับยังไม่ได้เรียงก็มี ปิดยาก อ๋อ เป็นพาเลทอยู่ท้ายนี้นิดเดียว ก็ยกลงครับ ยกลงแล้วให้คนงานขึ้นไปเรียงใหม่ ไม่เป็นไรก็จะเอานี้มาเรียงปิดท้ายไง เหม็นเหม็นกำมะถันครับ ฉุนมาก นี่ครับ นี่ เจ้าของตู้เขียว ตู้เรือ คุณเดช จะไปเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อจะสร้างบ้านอยู่นี่เลยเหรอ เจ้าของตู้ใบนี้ครับ
อยู่ได้2 ปี
ตู้เขียวนี่ เห็นว่าเรือรีเลย์ ทางนู้นก็จะเป็นใน ชาวสวนเอาทุเรียนสดมาจากสวนมาขายครับ นู่นครับ ปิดท้ายก็เหลือหนึ่งสองสามสามพเลทอยู่ข้างนอกครับ <laughs> นี่ก็เจ้าของตู้เรือครับเนี่ย มันเป็นยังไงครับเนี่ย ก็เรือมันไม่มาคุณจะออกยังไงครับ ฮะ ไม่ย้าย มันคนละงานแล้ว บกกับเรือ
ตู้เรือใส่ตู้บก
ใช่
ใช่ครับ
รถเขาไม่มีดีเลย์
นี่ครับ ตู้เขียวสองใบครับนี่ มาก่อนเรานี่ อยู่นานเลย จะออกทีหลังเราอีก แล้วแต่ครับ แล้วแต่ 2 ปีก่อนผมมานี่ เขาวิ่งตู้เรือสี่เที่ยวอะ แล้วเที่ยวที่ห้าออกพร้อมกันอีกทีนึงอ่ะ ตอนนั้นพี่เปียกขับอยู่ พี่เปียกกับพี่อะไรนะ จำชื่อแกไม่ได้ละ ตอนนี้แกไปขับอยู่ชัยสวัสดิ์ ไปดูตะกร้าใกล้ๆ ครับ ตะกร้าลำไยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลูกลำไยก็อยู่นี่ สีผิวสวยๆ แบบนี้นี่เขาอบกำมะถันนะครับ ลำไยส่งออก ตอนนี้น่าจะเป็นรถเก๋งเจ้าหน้าที่ครับนะ เจ้าหน้าที่น่าจะมาตรวจ ใช่ครับ นี่เจ้าหน้าที่มาแล้วครับ
คือรถอ่ะ มันเพิ่งจะเอามาใช้เมื่อไม่นานนี้
เจ้าหน้าที่เขามาตรวจ
มันยังมีปัญหาอยู่
เอก อันนี้
พวกอะไรพวกเนี้ยมัน
อันนี้
ใช้กันมานานแล้ว แก้ไขกันมา
นี่เกษตรหรือว่าพืชเนี่ย เกษตร เกษตรไหม เกษตรเนาะ
พืชที่ตรวจไปแล้วตอนมา
นั้นตรวจพืชนะ อันนี้เกษตรเนาะ
ใช่
อันนี้เจ้าหน้าที่เกษตรครับ มันจะตรวจสองทีทุกวันนี้ อ๋อ มันเป็นเม็ดล้วนนะ ไม่ได้เป็นในนี่ เป็นพวงนะครับเนี่ย อ๋อ นี่เนาะ อันนี้มันเป็นเม็ดล้วนเลยได้ เม็ดอีหลวงเลย
โลกครับ
อ๋อ ไอ้ก็นึกว่าเป็นนี่ อ๋อ เจ้าหน้าที่เกษตรกำลังทำการตรวจครับ ผมไม่รู้ว่าเขาตรวจหาอะไรนะ อ๋อ อีหลวง มีปัญหานิดหน่อย เกษตรมาตรวจ ไม่ให้ติดไปเลย
ฮะ
ไม่ให้ไอ้นี่ติดไปเลยก้านมันติดไปเลย
เอาออกให้หมด
เอาหมด เหมือน เราเอา ต้นหอมผักชีมาจากปจีนอ่ะเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ให้ดินเข้า ลากติดดินไม่ได้เลยนะ ต้องล้างให้ห้ามดินเข้าประเทศ ยังไงส้มเหมือนกันส้มเขียวหวานจีนอ่ะเข้ามาตรวจเจอใบไม่ได้รื้อทั้งตู้เลยนะห้ามใบติดมานี่
อืม
เป็นอย่างนั้น
นี่หวานพี่ ฮะ
กินเลย
นี่หวาน
หวานอ่ะ มันแม่นมันมีกูตะกร้าแบบนอก ฮะ แต่ตะกร้ามันนั่นแล้วมันเมีย
ครับร้อยปลายนี่ตรงอย่างนี้หมดนะครับไม่มี
อ๋อ
ยาไม่ตรวจ
นี่คือเอาก้านออกครับก้านมันติดเจ้าหน้าที่
หวานจริงอ่ะ
ให้ออก นี่ ลูกน้องมาอยู่ขึ้นขับเองนะครับ ไก่เต็มแล้วครับเหลือนิดเดียว เต็มนะครับ ตอนนี้เต็มก็เดี๋ยวรอพ่นยาฆ่าเชื้ออีกเหมือนเดิมเหมือน
ออกเลยอ่ะ นี่ออกเลยไหมเนี่ย
ถ้าเขาปล่อยก็ออกเพราะ
พักผ่อนก่อนเนอะ
ผมไม่มีปัญหาเพราะว่าปลายทางผมมีที่เสียบไฟฟรี
อ๋อ
อ๋อของพี่ไม่มีปัญหาเอกสารพร้อมไปเลย
นั่นไง
ไปถึงก็ผมก็ไม่ซีเรียสทั้งบริษัทผมเขามีไฟ2 ชั่วโมงก็ไปเสียบไม่ต้องไปปั่น
นี่หางนี่เขาเอาไปใช่ไหม
ห่างเขาไปครับเอารถลาว
กี่วันได้
เอาถ้างานทางจีนเยอะๆก็อยู่ประมาณ3 วันก็กลับแล้วครับ
ไม่แวะทำนาก่อนนะ
ไม่แวะ
<laughs>
กลัวขนาดไปทำสวนแถวดอยอ่ะ
เหรอ
กลัวขนาดเลย เดี๋ยวเต็มก็พ่นยา
ฝนมันจะตกแล้วคืนนี้ผมว่าเนี่ย
เอาเขาว่าผมฝนจะเข้าแล้วนะพี่
อืม เนี่ยเขาบอกว่านอนตัวบวมคือแบบนี้นี่เอง
ทำไมนะ
ที่เขาบอกนอนตัวบวมคือแบบนี้ใช่ไหม
นี่แหละ เดี๋ยว10 กว่าตะกร้าสุดท้าย
ที่นี่เขาทำลำไยแห้งเหมือนกันแหละเจ๊
เต็มเป็นที่เรียบร้อย
นี่เต็มหมดแล้วเนี่ย
พ่นยาโควิด
นะเจ๊เต็มหมดแล้วทุกตู้แล้วอ่ะ
แต่ยางแตก
อ๋อคืนนี้
แหะ แตกตอนจะพ่นพอดี พ่นให้มันหันภาพ จบ
นู่นแหละเราก็ไปถึงนู่นเนี่ยคืนวันจันทร์นู่นเนี่ย
ลูกพลังเลยตอนนี้ของยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้ก็เป็นพ่นยาฆ่าโควิดอีกแล้วครับ นี่ เอาครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยหมดละ เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อย เดี๋ยวยังไม่ไปครับ เดี๋ยวต้มน้ำกินกาแฟแป๊บหนึ่ง ขี้เกียจแวะเซเว่นครับ ต้มกาแฟอยู่ข้างรถเลยนี่เรามีเตาแก๊ส กินกาแฟแล้วเดินทางครับ อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดครับ โอ้ยภาพไม่ชัดครับมันย้อนแสง ตรงนั้นนี่ลูกค้า ชาวสวนเอาลำไยมาขายนะครับนะ มองไม่เห็นครับอยู่ไกล ตอนนี้เก็บสายไฟหมุนขาติดเครื่องปั่นไฟของเราเสร็จละ พร้อมเดินทางครับ เดี๋ยวกินกาแฟแป๊บนึง เดินทางกันเลยครับ นี่ก็เวลา3 ทุ่มเกือบจะ4 ทุ่มแล้วครับ อันนี้ก็ออกเดินทางได้ครับ รถพร้อมคนพร้อมรถพร้อมคนพร้อมเดินทางครับ เที่ยวนี้เราจะไปทางไอ้นางแก้วเหมือนเดิม เดี๋ยวจะมาหาเดี๋ยวจะซื้อขนมมาฝากนี่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่โอเคครับ เดินทางครับเดินทาง ถือว่าลำไยเขาเยอะนะครับเนี่ย มาทั้งคืนเลย นี่ครับนี่อยู่ไกลแล้วไม่ย้อนแสงเห็นชัดเจน นี่ คัดแยก นี่รับซื้อ รปภ.นี่ก็คนเชียงรายนะครับ จอมทองเชียงของก็จะไกลกว่าเที่ยวก่อน ประมาณ 40 กว่าโลนะครับตอนนั้นเราอยู่ปราสาง เอาครับเดินทางครับผม เจอกันที่เชียงของครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ